อีกเรื่องหนึ่งละครของ Modern Nine TV แล้วก็ MCOT HD ของเราเนี่ยนะครับก็ต้องติดตามเมื่อวานนี้คุณผู้ชมอสมทแทบแตก
ก็มีการบวงสรวงนี่ไงนะฮะ
โอ้โห
สำหรับโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะซีรีส์นี้กับ Love Sick Season 2 นะฮะเมื่อวานนี้ก็ขนกันมาหล่อๆทั้งนั้นนะ
ฮะ โดยเฉพาะคู่จิ้นนะในเรื่องคือปุณกับโน่หรือว่ากัปตันกับไว้นี่คือ
โอ้โห ปิดถนนเลยนะอันนี้ปิดถนนนะ
ศาล พระพรหมอสมทเนี่ยอยู่ริมถนนประทานโทษนะฮะแค่ดาราทั้งกองทัพเนี่ยมายืนก็เต็มถนนไปหมดแล้วนี่ยังไม่รวมถึงแฟนคลับที่มาเฝ้ารอเขาเมื่อวานเขามีงานแบบ meet and greet เบาๆด้วยเนี่ยนะฮะก็
ใช่โดยเฉพาะคู่นี้นะฮะที่หลายคนบอกว่าอยากจะให้รักกันเหลือเกินจิ้นกันจนอยากให้เป็นแฟนกันนะฮะน้องกัปตันกับน้องไว้นะฮะแล้วก็มากับทีมงานนักแสดงเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยนะฮะทุกคนก็อย่างที่บอกค่ะพอซีซั่นใหม่ก็ต้องมีอะไรใหม่ๆตัวแสดงก็ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น
ครับ ใช่ ผู้กำกับก็เป็นหยวนพงศกรนะครับก็ทั้งสองคนเนี่ยทั้งไว้แล้วก็กัปตันเนี่ยนะครับก็บอกว่าที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้พักตอนนั้นก็ไปโครเอเชียด้วยกันก็ถือว่าไปพักผ่อนกับทางอสมทของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมมาเหมือนกันคือต้องยอมรับว่าไว้กับกัปตันเนี่ยคือแสดงเป็นธรรมชาติพอสมควรเหมือนกันแต่อาจจะมีข้อด้อยข้อต้องปรับปรุงอยู่บ้าง
นิดหน่อยแหมแต่ว่าก็อย่างที่บอกฮะช่วงเป็นรอยต่อระหว่างซีซั่น1จบไปเนี่ยก็เอาเวลาเนี้ยไปเรียนการแสดงเพิ่มขึ้นนะฮะไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวนะฮะ
ใช่ ถูกต้องนะครับแล้วก็ ในวัน
ลูกสาวเอ้ยไม่ใช่ลูกสาว
ลูก <laughs> เดี๋ยวเขาต้องเข้าใจผิด
บอกลูกของพี่บอยเขาลูกของเจ๊บอยเขา
คือในเรื่องอ่ะคือในเรื่องไว้อาจจะดูหวานหวานกัปตันก็ดูแมนแมน
เราก็ติดไงลูกสาวลูกสาว
แล้วเมื่อวานนี้ไม่คือเนี่ยแล้วพอบรรยากาศข้างบนออดิทอเรียมไงผู้จัดละครของเราเนี่ยเขาก็ให้ฟินกันเต็มที่ก็คือเหมือนจัดงาน meet and greet คือเอาแฟนคลับขนไปที่ออดิทอเรียมอสมทเนี่ยเรียกว่าล้นน่ะ
เธออย่าว่าแต่แฟนคลับเลยที่ไปยืนลุ้นกันอยู่เนี่ยนะฮะคือทีมงานเองนะฮะก็ชอบเหมือนกันก็จิกกันใหญ่คือหมอนไม่มีจะจิกไงไม่ได้ดูอยู่ที่บ้านไงยืนก็จิกแขนกันเนี่ยชอบชอบจังเลยชอบจังเลยอย่างงี้
ดูสิ คู่นี้ย้ำนะคุณผู้ชมนะสองคนนี้เขาไม่ได้เป็นนะแต่เวลามาอยู่ด้วยกันเนี่ย
อ้าวไม่เป็นเหรอ
ไม่ได้เป็นเขาไม่ได้มีอะไรเลย
อย่ามาสิฉันแอบถามเขาก็บอกว่าเป็นไม่ใช่เหรอ
เป็นอะไรเป็นอะไร
ฮะ ก็เป็นอย่างที่เขาเป็นนั่นแหละ
ไม่เป็น
ถามจริง
จริงๆไม่มีไม่เป็นไม่เป็น
แล้วเธอเป็นหรือเปล่า เป็นอะไร
เป็นผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าหายหมดจริงๆเลย นะ
ดูกันเมื่อไหร่เนี่ยได้ดูกันเมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ย
ได้ดูกันเนี่ยวันฉายวันแรกเนี่ยเสาร์ที่25
20แห่
25 เมษายนนี้ทาง Modern Nine TV แล้วก็ MCOT HD ของเราเนี่ยนะคือคู่นี้เนี่ยห่างกันไปนานไม่ได้เจอกันในจอนะแต่เมื่อวานนี้พอมายืนข้างกันสายตาที่ส่งให้กันยังมีกลิ่นความจิ้นเหมือนเดิมนะเจ๊นะ
จริง มี่แล้วแป๊บเดียวนะไม่กี่เดือนน่ะ ฉันรู้สึกว่าทำไมเขาหน้าเปลี่ยนคือเขาโตขึ้นเร็วมากคือเด็กวัยนี้เป็นวัยที่แบบแป๊บเดียวมันจะดูหล่อขึ้นน่ะ
เออ อืม
ดูออร่าความหล่อเห็นปะดูเป็นหนุ่มใช่
ไว้เนี่ยยังเรียนมัธยมอยู่เลยนะกัปตันก็เรียนมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยคือชีวิตจริงๆเนี่ยกับอะไรนะคนนี้ไว้
เออเออเออ
ไว้เนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยส่วนกัปตันเนี่ยเรียนอยู่มัธยม
อืมอืม
ก็ แต่พอมาอยู่ในจอแล้วคือคนก็ยังลุ้นให้จิ้นกันอยู่อะไรเงี้ย
คุณแม่เขาน่ารักทั้งคู่เลยนะเออ
น่ารักน่ารักสอนลูกดีมากอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงไว้นะกัปตันแล้วก็ผู้กำกับนะครับดูซิว่าในซีซั่น2ที่จะกลับมาพบคุณผู้ชมในเดือนเมษายนนี้เนี่ยแหมจะจิ้นกันกว่าเดิมขนาดไหนเชิญครับ
ใช่
มีเยอะขึ้นอ่ะ เราต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยครับ ก็เดี๋ยวจะมีการเรียน acting กับครูเงาะครับผมของนักแสดง Love Sick
คือต้องบอกว่าถ้าแฟนคลับกำลังดูฉากฟินไว้ที่อ่านจากนิยายแล้วก็นับครั้งเนี้ยบอกว่าครั้งนี้ซีซั่น2มากกว่าในนิยายแน่นอนครับ
เออนะฮะ
แหมก็ต้องจิ้นกันแน่นอนนะครับแล้วก็มีความน่าภาคภูมิใจเมื่อกี้เราไปกัมพูชากันไปแล้วใช่ไหม
อืม
สองหนุ่มนี่จะเหินฟ้าไปสบตาสาวหมวยที่เมืองจีนนะจะไปเซี่ยงไฮ้นะครับ
แฟนๆเรียกร้องเธอ
โอ้โห คนจีนก็ชอบเยอะมากสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ฉันว่านะถึงเวลาของน้องสองคนนี้แล้วล่ะเพราะว่าเขาถึงเวลาที่เขาต้องไปโชว์อะไรที่แบบแฟนคลับเขาต้องได้เจอได้ใกล้ชิดบ้างอะไรบ้าง
ครับ ใช่จริงๆจะต้องไปเมื่อปลายปีที่แล้วแต่มีปัญหานิดหน่อยก็เดี๋ยวกำลังจะไปนะก็ต้องติดตามนะก็ถ้าเรามีภาพเดี๋ยวเราจะเอามาฝากคุณผู้ชม
โอ้